สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำผัดโซบะนะคะ แต่วันนี้ผัดโซบะของเราจะเป็นผัดโซบะหมูสับนะคะ อันนี้เราก็เริ่มจากการสลักแครอทนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามในการรับประทานอาหารนะคะ จะได้มีอรรถรสในการกินมากขึ้นนะคะ นี่เราก็ จะทำลายคล้ายๆดอกไม้นะคะ แต่ก็ไม่ได้สวยมากนะคะ ก็คืออยากให้มันมีแบบ ลวดลายที่น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็กะหล่ำนะคะ หนึ่งหัวไซส์กลางค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกะหล่ำกันนะคะ กะหล่ำนะคะ เราจะไม่ซอยนะคะ แต่เราจะหั่นเป็นชิ้นออกสามเหลี่ยมนะคะ ให้ใหญ่หน่อย แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปผัดมันจะยุบตัวนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นโซบะนะคะ ที่ยังไม่ได้ลวกนะคะ ได้มาจากแม็คโครค่ะ แล้วก็หมูสับที่เราจะใช้นะคะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการลวกเส้นโซบะกันนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมตำกระเทียมไว้สักเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราก็มาทำการลวกเส้นโซบะกันนะคะ ก็คือตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาเส้นโซบะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ รอสักประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ แล้วเราก็พลิกเส้นโซบะนะคะ ให้ด้านบนลงไปด้านล่างและด้านล่างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะได้สุกเท่าๆกันนะคะ เมื่อเราสังเกตเส้นเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ให้เตรียมกระชอนนะคะ แล้วก็ทำการเทเส้นโซบะนะคะ เพื่อเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ จากนั้นให้มาเตรียมน้ำมันนะคะ อ่า ให้เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเราจะเอาหมูสับนะคะ ลงมาผัดให้สุกก่อนนะคะ พอหมูสับเริ่มสุกนะคะ ให้สังเกตนะคะ แล้วก็ทำการใส่ผักแครอทลงไปเลยนะคะ เพราะว่าแครอทจะมีความสุกยากนิดหน่อยนะคะ ก็เลยจะต้องใส่ลงไปผัดกับหมูก่อนนะคะ เมื่อหมูเราสุกแล้วนะคะ ให้ใส่แครอทนะคะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปผัดกับหมูนะคะ เพราะว่าแครอทจะเป็นผักที่สุกยากนิดนึงนะคะ เมื่อเราสังเกตว่าแครอทเริ่มสุกแล้วนะคะ ให้แหวกตรงกลางนะคะ แล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไปสองฟองนะคะ อาจจะทำการยีเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ผักกะหล่ำอีกทีนะคะ เมื่อเรายีไข่เรียบร้อยนะคะ ก็ให้ใส่กะหล่ำนะคะ ลงไปผัดนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมปรุงนะคะ เริ่มจากซอสน้ำมันหอยนะคะ อ่า ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายที่ใช้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะคะ ก็ให้ทำการผัดนะคะ กลับไปกลับมานะคะ เพื่อให้ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ผักยุบตัว แต่ทีนี้เราลองสังเกตถ้าผักเริ่มยุบตัวนิดนึงนะคะ ให้ใส่เส้นโซบะลงไปผัดได้เลยค่ะ ให้เราเตรียมเส้นโซบะนะคะ มาลงผัดได้เลยนะคะ แต่ทีนี้เวลาเอาลงมาผัดนะคะ ต้องรอให้แน่ใจว่าเส้นโซบะนะคะ ไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอามาผัดแล้วมันจะแฉะนะคะ เวลาผัดนะคะ เราก็ผัดไปตามปกติเลยค่ะ กลับไปกลับมาแล้วสังเกตว่า เส้นนะคะ กับผักเริ่ม เริ่มสุกเข้าที่นะคะ เราก็ ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดโซบะนะคะ ที่เราจะได้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทานกับข้าวอุ่นร้อนๆนะคะ แล้วก็สามารถปรุงรสเพิ่มตามใจชอบได้เลยนะคะ หรือจะทานแบบไม่กินกับข้าวก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องภูผาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ